สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้พามาชมฤาษีหนวดพราหมณ์นะคะ กำลังแตกงามเลย ซุ้มนั่งเล่นค่ะ อีกมุมหนึ่งของของบ้านนะคะ มีตัวบ้าน เห็นไหมคะ สวยไหม ด้านหลังแถบนี้คือป่าน้อยหนานะคะ ป่าน้อยหนาที่น้องนันบอกในสวนนะคะ ขยับมาค่ะ ยังเป็นคง ป่าน้อยหนาอยู่นะคะ เห็นกระเจี๊ยบไหมคะ ฝักกระเจี๊ยบทานได้แล้วนะคะ นี่คือป่าน้อยนานะคะ ขยับป่าน้อยนาไปจะเป็นป่ามะกรูดค่ะ ตอนนี้นำเสนอฤาษีหนวดพราหมณ์ก่อนนะคะ สวยไหมคะ ขาว ขาวยาวเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ ด้านหลังแถบนู้นไปคือมะกรูดนะคะ